ลูกๆขา แม่จิ๊บทำงานขายประกันชีวิตมา 38 ปี แต่ครบรอบ บริหาร 35 ปีนะคะลูกขา ลูกๆคงงงว่า เอ๊ะทำไมหลายคนทำไม่ได้หลายคนทำได้ แม่จิ๊บก็อยู่ในกลุ่มคนที่ทำได้ แต่คำว่าทำได้ก็มีอยู่ กลางต่ำและสูงของแม่จิ๊บอยู่สูงนะคะลูกขา วิเคราะห์ตัวเองว่าสูงนะคะ ลูกๆลองดู ถ้าหากว่าเราไม่ลองเราไม่รู้ งานรายได้ไม่มีเพดานจำกัดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เราต้องพิถีพิถัน เชื่อคนสำเร็จเราสำเร็จแน่นอน แม่จิ๊บเพียงแค่ลองทำเฉยๆนะคะ เพราะรับราชการครูอยู่ ลองทำอ้าวทำไปทำมารายได้มันมากกว่า ที่เราทำงานประจำ ก็ ตัดสินใจลาออกจากราชการทั้งคู่นะคะ แล้วเราก็มาตั้งใจทำจริงๆ แล้วมันก็ทำได้ลูกขา ลูกคงคิดว่าอ๋อก็แม่จิ๊บก็ผอ.สุนัยเก่ง ถึงทำได้ อย่าเพิ่ง ว่าคนโน้นคนนี้เก่งกว่าเรา เพราะเราไม่ได้ลองดู ถ้าเราลองดูแล้วมันทำไม่ได้ก็ค่อยว่ากันทีหลัง มันไม่ได้เสียหายอะไร เงินลงทุนก็ไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสน เงินลงทุนแค่200ค่าสมัครสอบนะคะลูกขา มาฟังดูก่อนก็ได้พาร์ทไทม์ก่อนก็ได้ ลูกๆก็คงจะเข้าใจเองว่าอ๋อนี่ไม่ใช่ฉันอ๋อนี่ใช่ฉันเลยฉันหามาตั้งนาน เหมือนที่แม่จิ๊บเจอ หลายคนบอกว่าโง่ทำไมต้องลาออกจากราชการ ก็พูดไปนะคะ คือเขาไม่ได้มาสัมผัสเขาก็จะไม่รู้เขาว่าเราเขาก็ไม่ผิดนะคะ เพราะเขาเสียดายงานเดิมของเรา เพราะหลายคนตั้งใจสอบก็สอบไม่ได้สักที ไม่เป็นไรค่ะลูกคนเราไม่เหมือนกัน ถ้าลูกไม่ลองไม่รู้ ลองอย่างไร ลูกฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ในเพจแม่จิ๊บนะคะ แล้วแม่จิ๊บจะส่งให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆที่ลูกอยากรู้ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันนะคะ